สวัสดีค่ะ พามาเที่ยวนะคะ ชมไม้ วันนี้ก็ เป็นในส่วนของ ไม้เลี้ยงนอกตู้นะคะ ไม้เลี้ยงค่อนข้างที่จะแบบธรรมชาติ ไม่ได้ทำการรองน้ำใส่กระถาง 12 นิ้วเอาไว้นะคะ ก็เป็นตั้งแต่ไซส์โตๆตั้งแม่รวมไปถึง ไซส์แม่พันธุ์นะคะ มุมนี้ เดี๋ยวพามาทำความรู้จักว่ามีสายพันธุ์ไหนกันบ้างนะคะ นี่จะเป็นไก่ตัวงาม นะ ไก่ตัวงามลักษณะใบของตระกูลไก่นะคะเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะลักษณะเขาจะคล้ายผีเสื้อนะคะ การกัดจุดของเขาก็จะจุด ลึกๆใหญ่ๆเข้มๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือตระกูลไก่เอกลักษณ์ของเขาเลย อันนี้เป็นไก่ตัวงามนะคะ บางพื้นที่ก็อาจจะเรียกว่าไก่แก้วตัวงามนะคะ เล็กๆเขาก็ออกจะสี ถ้าเป็นต้นเล็กๆนะคะนี่สีจะโทนประมาณนี้ พอเวลาโตขึ้นมานะคะ กัดสีกัดลายก็จะออกเป็นสีเหลืองอมส้ม แบบนี้เลยนะคะเลี้ยงง่ายโตไวเนาะ เวลาเป็นกอนี่ค่อนข้างจะสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกมุมนะอันนี้จะเป็นไก่ฝรั่งนะคะลักษณะไก่ฝรั่งคือพื้นเขียวเข้มนะคะ จุดเขียวเข้ม นี่ ความแตกต่างนะคะ อันนี้จะเป็นไก่ฝรั่งเนาะส่วนนี้จะเป็นไก่ตัวงามนะคะ มาดูมุมนี้ มุมนี้ก็จะเป็น ผีเสื้อสมุทร นะคะโทนสีเขาจะออกชมพูอมม่วง สะท้อนแสง ก็ถือว่าเป็นบอนที่สีสันค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลี้ยงง่ายโตไวนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ สีเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เริ่มโตเต็มที่ การกัดจุดแล้วก็จุดของเขา ก็จะค่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือ ผีเสื้อสมุทร มุมนี้ก็จะมีตั้งแต่หงสุวรรณบ่อเงินนะคะ มาดูมุมนี้ มุมนี้ก็จะเป็น ขุนศรีวิชัยนะคะ ลักษณะขุนศรีวิชัย สีเขียวเขาจะเข้มนะคะ แล้วก็ใบเขาจะแข็งแล้วก็หนามากๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นบอนป้ายที่สวยอีก ชนิดหนึ่งนะคะ สวยมากๆ นี่คือฟ้าเคียงดินนะคะ ตัวนี้คือฟ้าเคียงดิน โทนสีส้มทอง นะคะ จุดแดงเข้ม ก็ถือว่าเลี้ยงง่ายโตไวเช่นกันนะคะ ลักษณะของเขาจะให้หน่อเร็วมากๆนะคะ ไม้ทุกสายพันธุ์เนาะเวลา ได้อายุนะคะ ยังไงเขาก็สวย เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นบันดาลทรัพย์นะคะ บันดาลทรัพย์หน้าดำ หน้าดำหน้าเข้มนะคะ อันนี้คือเราเก็บเอาไว้ ก็มาดูมุมนี้ โทนสีขาวนะคะ มีตั้งแต่ บอเงินนะคะ กวนอิมแล้วก็ท้าวสหัสเดชะรวมๆกันนะคะ เลี้ยงนอกตู้ช่วงนี้ก็ฝนตกนะคะ ฝนตกถี่แล้วก็เดี๋ยวตกเดี๋ยวแดด บางทีใบก็อาจจะช้ำน้ำนะคะ แบบนี้เขาเรียกใบช้ำน้ำ เนื่องจากว่าฝนตกเยอะมากๆนะคะ ไม่เท่าไหร่ก็แดดเปรี้ยง ก็จะเป็นธรรมชาติของต้นไม้นะคะ แบบนี้ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะคะ ต่อการเจริญเติบโตของเขา มุมนี้นะคะ ก็จะเป็นไม้ตลอดกาล ไม้สามัญประจำบ้านนะคะ มีชื่อว่าฮกหลง อย่างที่บอกนะคะ บางทีฮกหลงก็อาจจะมีสี แดงเข้มนะคะ ชมพูจางๆนะคะ ระเรื่อเนาะ ก็อาจจะขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะ บอนสีฮกหลงนี่คือหลายๆท่านก็อาจจะรู้จัก เป็นบอนต้นแรกๆเลยก็ว่าได้นะคะ ที่หลายท่านเข้ามาในวงการบอนสีนะคะ ก็อาจจะรู้จักในส่วนของฮกหลงกันก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นมิ่งมหามงคล นะคะ ลักษณะใบจะเป็นรูปหัวใจนะคะ การกัดจุดของเขาก็จะเป็น สีแดงเข้มๆนะคะ ตัดกับ กระดูกสีเขียวเข้มนะคะ ก็ถือว่าสวย อันนี้คือสีเขายังมาไม่ครบนะคะ สียังมาไม่หมด นี่จะเป็นบับเบิ้ลนะคะ บับเบิ้ลนี่ก็ เป็นไม้ที่เมื่อก่อนนะคะ เขาก็จะเรียกว่าไม้จีนเนาะ ไม้นำเข้า แต่ว่าเราเอามาเลี้ยงในบ้านเรานะคะ ผ่านการผ่าหลายรอบแล้วล่ะ ก็จะถือไป เป็นไม้นะคะ พื้นบ้านของบ้านเรากันไปโดยปริยายเลยนะคะ อันนี้คือ ผ่าน่าจะประมาณ 3-4 รุ่นแล้วนะคะสำหรับ เจ้าตัวบับเบิ้ลต้นนี้นะคะ สีเขาจะสดกระดูกสีเขียวเข้มนะคะ ใบจะห่อๆเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่คลิปนี้นะคะ ตัวนี้เป็นพญานาคราชนะคะให้ดูสีของเขา นี่ เป็นบอนกาบนะคะ ก็ถือว่าสีเขาสวยมากๆนะคะ มีหน่อแล้วด้วยนะคะ หน่อค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็แน่นมากเลย ที่เห็นอยู่นะคะ นี่จะเป็นดอกของเขา สำหรับหลายๆท่านนะคะ ที่มีความชื่นชอบในไม้ประดับนะคะ ไม้ตกแต่ง ไม้แต่ละสายพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสี ไม้มงคลนะคะ หรือว่าไม้ด่างไม้ป้าย หรือว่าแม้แต่ ไม้ผล ไม้ป่าไม้เศรษฐกิจนะคะ ทุกอย่างดีหมดเนาะ ให้ประโยชน์ให้คุณกับ เราได้ในทุกๆนะคะ ในหลายๆช่องทางนะคะสำหรับคลิปนี้ พามาชมไม้สวยๆ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีจ้ะ